เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะ ครั้งนี้จะเป็นในส่วนของตู้กาชาใหม่กลางเดือนนะครับ ตัวละครที่มาเป็นตัวละคร limited ทั้งคู่เลยนะครับ นั่นก็คือน้องลีทอตโต้แล้วก็เกมมี่นะครับ มาในรูปแบบธีมคริสต์มาสอีกแล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยตู้ท้ายเดือนก็เป็นคริสต์มาสแล้วใช่ไหมครั้งนี้ตู้กลางเดือนก็หยิบมาทำเป็นคริสต์มาสต่อนะครับ ซึ่งความพิเศษของตู้นี้ก็แน่นอนครับ เป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีเหมือนตู้ที่แล้วเลยครับ ตู้ที่แล้วเนี่ยอุโนฮานะโคทิสึอิซาเนะแล้วก็เนมุเนี่ยทั้งสามคนก็เป็นตัวละครพิเศษเหมือนกัน เป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีนะครับสองคนนี้ก็ตัวละครจากสงครามเลือดพันปีเช่นกันนะครับ ก็อยู่ในซีรีส์สงครามเลือดพันปีแค่มาในรูปแบบธีมคริสต์มาสนะครับ แน่นอนว่าเป็น limited นะ ไม่ออกจากการร่วมตู้อื่นๆ ยกเว้นซีรีส์ตัวเองนะครับ ก็ในส่วนของตู้นี้เนี่ยเป็นตู้กลางเดือนนะครับ เหมือนเดิมเลยตู้กาชากลางเดือนจะไม่มีตู้แยกจะเป็นตู้หลักเพียวๆนะ แล้วก็ rate ของตู้กลางเดือนต้องบอกเลยว่าดูดีมากด้วยนะครับ ในส่วนของระยะเวลาวันวางจำหน่ายนะครับ ตู้นี้จะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะ อยู่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาก่อนบ่ายสองโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพชรและเพื่อนๆกลัวในเรื่องของตู้ท้ายเดือน รอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนได้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเนี่ยทางตัวเกมนะครับทาง Official เนี่ยเขาจะมีไลฟ์ใหญ่ที่เรียกว่าบังไคไลท์นะครับไอไลท์นั้นเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวละครใหม่ที่จะมาท้ายปีนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มั่นใจรอดูก่อนได้ครับเพราะปกติตัวละครท้ายปีมันเก่งตลอดและยิ่งมีบังไคไลท์อีกผมคิดว่าน่าจะเก่งนะถ้าเกิดไม่มั่นใจก็รอดูกันก่อนได้นะครับในส่วนของ rate ตู้กาชานี้นะครับตามที่เกริ่นไปนะตู้กลางเดือน rate ดูดีเสมอนะครับไม่มีหลุด rate อัตราการได้ห้าดาวอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ step นะครับมีลดราคาเยอะด้วยนะครับปกติเนี่ยเขาจะลดราคาแค่สองครั้งต่อห้า step อันนี้เนี่ยสิบ step ลดถึงหกครั้งด้วยกันนะครับก็เพิ่มมาอีกสองแล้วก็มีการันตีทุกๆ step ที่สามนะสามสิบสาม หกสิบหก การันตีนะครับและก็การันตีใหญ่เลยนะครับก็คือ step ที่สิบแล้วก็ยี่สิบที่เพื่อนๆจะได้ตัวละครหน้าตู้นะอ่าไม่ใช่คำว่าหน้าตู้เหรอใช้คำว่าได้ตัวละครใหม่นะครับที่มาใหม่หนึ่งตัวละครนะครับสิบ ยี่สิบเนี่ยโอกาสที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็คือสองคนนี้ไม่ได้น้องลิโลโต้ก็ได้ในเรื่องของเกมมี่นะครับหนึ่งในสองขึ้นอยู่กับว่าดวงจะออกใครนะครับเป็นตู้ที่ เป็นตู้เดียวนะในซีรีส์ที่มีการการันตีตัวละครใหม่นะครับก็เป็นเรื่องปกติของตู้กลางเดือนอยู่แล้วนะถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ step ที่ ยี่สิบห้า เพื่อนๆจะได้ตั๋วซึ่งสามารถเอาไปเลือกรับได้ว่าอยากได้ใครนะครับแต่ตู้นี้นะตู้ใหม่ไม่มีหลุด rate ก็จริงแต่ความน่ากลัวคือตัวละครในตู้มันเยอะนะหลังๆเป็นแบบนี้ทุกตู้แหละนะครับตัวละครในตู้เนี่ยรวมๆกันแล้วสิบสองตัวละครนะครับแล้วก็ ตู้นี้ตู้กลางเดือนดันมีสองตัวละครด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโควต้าตัวละคร อื่นๆที่ไม่ใช่ตัวใหม่เนี่ยมันก็เบียดเพิ่มเข้ามาอีกถ้าเกิดเป็นสามเนี่ยตัวละครร่วมตู้มันจะเก้าแต่อันนี้เป็นสองตัวละครร่วมตู้เลยสิบตัวละครไปเลยก็น่าหวั่นหวั่นอยู่นะสำหรับคนที่มีตัวละครเยอะๆนะครับในส่วนของตัวละครร่วมตู้นะครับไม่ใช่ตัวละคร limited นะเป็นตัวละครเทศกาลทุกตัวละครนะครับไม่ใช่ตัวละครนิยายซีรีส์สงครามเลือดพันปีไม่ใช่นะเป็นตัวละครเทศกาลเพราะว่าสองคนข้างบนเขาเป็นมามาแบบธีมคริสต์มาสนะธีมเทศกาลนะครับตัวละครร่วมตู้ก็เป็นธีมเทศกาลด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภาพรวมตัวละครร่วมตู้ว่าณปัจจุบันยังสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเริ่มที่คนแรกก่อนเลยก็คือกริมจอนะกริมจอเป็นตัวละคร drop น้ำหอมใหญ่นะครับภาพรวม gameplay ถือว่าใช้ได้ damage ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมากับยูริจิแล้วก็อิจิโกะนะครับสองคนนี้เหมือนกันก็คือ drop ทั้งน้ำหอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำนะ drop สองอย่างยูริจิเนี่ย skill สองเป็น skill super buff ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นใน raid boss ได้นะทั้งสองคนเลยนะทั้งสองคนเนี่ยเพื่อนๆเอาไปเล่นใน raid boss ได้เผื่อหวัง drop หยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมเล็กนะครับแต่ยูริจิเนี่ยเขา skill สองมี super buff นะครับก็เอาไป support ในทีมได้นั่นเองเนาะแล้วก็ลูเคียลูเคียผมว่าจะด้อยสุดในตู้นี้เพราะว่า ไม่ได้มีหน้าที่เป็นหลักนะตัวละครอื่นๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเอาไว้แบก content ยากๆก็จริงแต่ว่าเขามีหน้าที่หลักๆของเขากลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือช่วยฟาร์มแต่ว่าลูเคียเนี่ยไม่ครับลูเคียนี้คือแบบเป็นตัวละครออกมาทั่วไปเลยเน้น damage เน้นโจมตีแต่ว่าภาพรวมไม่ได้ออกมาเก่งนะครับ damage ก็ไม่ได้แรงภาพรวม gameplay ก็ไม่ได้ดูดีนะเป็นตัวละครที่แบบกลางๆเฉยๆเลยสำหรับลูเคียนะครับแล้วต่อมากับโอริฮิเมะโอริฮิเมะเนี่ยเป็นตัวละครที่ช่วย sup ทีมได้เพราะว่า skill สองของเธอสามารถแจก buff นะครับเป็น super buff แล้วก็แจกโล่ได้อันนี้คือข้อดีของเธอนะครับสามารถเอาเป็นตัวละครเสริมในการตีกิ้วเผื่อเพื่อนๆขาดตัวละครแจก buff แจกโล่ก็สามารถเอาฮิเมะไปช่วยได้แล้วตัวน้องยังมี ability ช่วยแชร์กันสถานะให้เพื่อนๆในปาร์ตี้อีกด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโอริฮิเมะนะครับแล้วต่อมากับคุจิกิเบียคุยะนะครับพี่เบียคุยะเวอร์ชันนี้ลิงก์จะเป็นลิงก์ช่วยฟาร์มน้ำหอมใหญ่อันนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับเพราะเป็นในส่วนของลิงก์คุณสามารถเอาไปใส่ให้ตัวละครสีส้มตัวอื่นๆก็ได้มันจะแตกต่างจากพวก ability เหมือนพวกกิมจอที่แบบต้องใช้ตัวเขาในการเล่นนะแต่เบียคุยะเนี่ยเอาไปสวมใส่ให้คนอื่นก็ได้นะครับคนต่อมากับเนเลียนนะอารมณ์เหมือนโอริฮิเมะเลยครับเป็นตัวละครช่วยในการแจกโล่แจก super buff นะครับและข้อดีของเธอคือ เขาไม่มีในส่วนของสถานะผิดปกติ แล้วมันดียังไงไม่มีสถานะผิดปกติ เวลาคุณตีกิลเนี่ยตัวละครยุคสมัยนี้ซะส่วนใหญ่นะ ตัวละครสาย skill ที่เราเล่นมือเนี่ยจะมี ability ก็คือเมื่อทำอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติ เราจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอริฮิเมะเนี่ยบางทีเขาไปแย่งสถานะ แต่ว่าเนเลียนเนี่ยมันไม่มีสถานะมันเลยตัดปัญหาเรื่องแย่งสถานะกัน นะครับก็เล่นกันชิวๆสบายๆช่วยแจกโล่ช่วยแจก super buff นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเผ่าที่เนเลียนเขา killer คือ หัวหน้าหน่วยนะครับซึ่งสามารถเอาไปช่วยเป็น damage เวลาตีกิลได้ด้วยนะสำหรับเนเลียนนะครับ damage อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าก็ช่วยทั้ง damage ช่วยทั้ง sup ได้นะครับก็ดีกว่าช่วยแจกโล่แจก buff อย่างเดียวนะครับแล้วก็คนต่อมากับกิมจอนะครับกิมจอจะเป็นตัวละคร drop น้ำหอมเล็กที่ปริมาณเยอะมากๆนะครับในส่วนของ ability เนี่ยเขา drop ถึง สิบ ขวดด้วยกันเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ drop น้ำหอมเล็กสมัยใหม่นะที่มัน drop มากกว่าเดิม ห้า ขวดเป็น สิบ ขวดมากกว่าเดิม สอง เท่านั่นเองภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีระดับหนึ่งด้วยนะครับไม่แย่เลยแล้วก็ damage ถือว่ามีมี boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปด้วยสำหรับกิมจอเวอร์ชันนี้เนาะแล้วก็ถัดมากับน้องฮีนะนะครับฮีนะจะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มในเรื่องของหยาดน้ำนะภาพรวม damage ถือว่ามีนะครับแต่ว่า gameplay อาจจะไม่ได้ดูดีมากเท่าไหร่นะ gameplay ติดขัดนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาตัวละครช่วยฟาร์มหยาดน้ำเยอะๆเนี่ยน้องฮีนะตอบโจทย์นะครับแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายของตัวละครร่วมตู้นะครับกับน้องฮิเมะคนเดิมนะก็ตู้นี้มีสองเวอร์ชันนะเหมือนกิมจอเลย <laughs> แล้วก็ฮิเมะ Future เนี่ยหลังๆมาบ่อยมากนะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมาเพิ่งมากับตู้คริสต์มาสล่าสุดไปนะครั้งนี้มาอีกแล้วนะครับฮิเมะเวอร์ชันนี้เป็นตัวละครช่วย damage ในการตีกิวได้ดีนะครับตัวนี้เป็นตัวละครออกแบบหลักๆเลยคือช่วยตีกิวยมทูตระยะไกลนะครับซึ่งณปัจจุบันตัวละครที่มันเก่งๆในการสังหารยมทูตระยะไกลเนี่ยมีค่อนข้างน้อยยิ่งสายโจมตีปกติเนี่ยยิ่งห่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับเพราะว่าตัวละครสายโจมตีปกติที่สังหารยมทูตระยะไกลเนี่ย เอาไว้ตีกิวอ่ะมันไม่มีเลยนะครับสำหรับสายโจมตีปกติระยะไกลคือมันไม่มีเลยมีแค่น้องฮิเมะคนเดียวนะครับแล้วก็ออกแบบมาเป็นตัวละครยุคใหม่เลยนะครับช่วยทั้ง super buff ได้รวบตัวละครได้ทำ damage ได้นะครับเป็นตัวละครที่ ตอบโจทย์มากๆในการช่วยตีกิวยมทูตระยะไกลใครกำลังติดปัญหาเรื่องตีกิวยมทูตระยะไกลฮิเมะตอบโจทย์นะครับและต่อมาเราจะมาดูในส่วนของตัวละครใหม่กันบ้างนะครับผมจะเริ่มที่คนแรกกับเกรมี่ก่อนเลยนะเกรมี่เวอร์ชันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ นะเขาไม่ได้ใช้คำว่าสงครามเลือดพันปีก็จริงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่สงครามเลือดพันปีนะอ่าพอเวลามีแคมเปญแจกตู้ฟรีสงครามเลือดอะไรพวกเนี้ยตัวละครพวกนี้มีสิทธิ์เข้าไปอยู่ด้วยนะครับเกมมี่จะเป็นเผ่าควินซี่สแตร์ลิเตอร์นะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงสายโจมตีปกตินะครั้งนี้มาเป็นร่างโจมตีปกติเลยค่า เอ ที เค ที่เลเวลสองร้อยอยู่ที่ แปดร้ สิบเก้า หน่วยนะครับก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะนอกจากนี้ตัวของเกมมี่ยังเป็นผู้สังหารยมทูตอีกด้วยสามารถตียมทูตได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมมี่เนี่ยจะเน้นตีเพียวเป็นหลักนะครับไม่มีสถานะผิดปกตินะเพราะฉะนั้นวางใจได้ไม่แย่งสถานะผิดปกติกับเพื่อนนะครับลิงก์จะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็สูงที่สุดในเกมในณปัจจุบันตอนนี้นะครับ skill passive ที่เกมมี่ได้รับนะครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถไปยืนแช่บ่ออ่อนแรงได้เลยก็สอดคล้องกับการตีกิวยมทูตระยะประชิดนั่นแหละนะครับและตัวของเกมมี่ยังมีในส่วนของการหลบหลีกความเสียหายจากยมทูตด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับที่เผายมทูตโจมตีใส่เกมมี่เนี่ยแล้วมันจะวืดไปเองนะ damage มันจะไม่โดนต่อให้แอนิเมชันเนี่ยมันเหมือนจะโดนก็ตามแต่ว่า damage จะไหลผ่านไปเลยนะครับและในส่วนของ ability ที่ตัวของเกมมี่ได้รับนะครับเพิ่มความกว้างของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นมีเพิ่มความกว้างมาแล้วหายห่วงนะครับไม่พิการแน่นอน <laughs> เพราะว่าสายโจมตีปกติระยะประชิดเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความกว้างมาให้ผมบอกเลยมัน มันเหมือนไปไม่สุดนะอันนี้คือมาช่วยซับคือดีมากๆสำหรับ ability ตรงนี้นะครับความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาไปรวมกับลิงก์ที่ได้รับจะเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีในส่วนของ Super Armor ด้วยแล้วก็ไม่สนใจการกาดศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับก็ ability ที่ช่วยซับในการเล่นถือว่ามีมาให้ครบนะทั้งความกว้างทั้งยกเลิกการ์ดทั้งไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูนะฮะอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับมีในส่วนของยืดเวลาท่าเสริมพลังแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังด้วยตัวเกมมี่จะเป็นตัวแรกในเกมที่มีสอง skill buff เลยนะครับทั้ง skill หนึ่งและก็ skill สามนะซึ่งตรงจุดๆนี้เนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่าระยะเวลาในการ buff ของ skill หนึ่งมันจะเท่ากับตัวละครที่ buff ของ skill สองหรือเปล่านะเพราะปกติ skill buff เนี่ยมันจะเป็น skill สองถ้าเกิดเป็นตัวละครเก่าๆหน่อยก็จะเป็นในส่วนของถ้าไม่ตายนะครับแต่ว่าสัดส่วนใหญ่เนี่ยหลังๆเขาเป็น skill สองหมดแต่ของเกมมี่มันเป็น skill หนึ่งซึ่งตรงจุดๆนี้ ผมยังไม่รู้คำตอบแน่ชัดว่า พอมันปรับมาเป็น skill หนึ่งเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการ buff ท่าโจมตีเนี่ยอ่ะเปอร์เซ็นต์ในการ buff เอ ที เค buff ดี อี เอฟ buff เอฟ ซี เอส เนี่ยนะโจมตีป้องกัน cri เนี่ยมันจะเท่ากับ skill สองหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะแต่ skill สามเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ buff รุนแรงกว่าเดิมนะไอ้พวกโจมตีป้องกันแล้วก็ cri ต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือถ้า skill หนึ่งของเกมมี่มัน buff ระยะเวลาเท่ากับ skill สองของตัวอื่นๆเนี่ยตัวเกมมี่จะเป็นตัวละครที่ไม่ต้องใส่ลิงก์ลด cooldown skill เลยนะครับเพราะ skill หนึ่งของเขาเนี่ยมัน cooldown ยี่สิบ วิผลของการ buff ก็ ยี่สิบ วินาที ไป full damage ได้แบบ pure ๆโหดๆเลยนะครับเพราะว่าเขามี ability ช่วยในการ buff ทั้งคู่ยืดเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลัง อันนี้รอไปดูอีกทีหนึ่งนะน่าสนใจมากสำหรับเกมมี่นะครับมีในส่วนของ barrier บวก สิบห้า ด้วยนะ barrier ตอนเริ่มต้นเกมนะครับคุณจะกัน damage ได้ สิบห้า ฮิตในช่วงต้นเกมประมาณ ยี่สิบ วิ สามสิบ วินะผมจำเวลาที่เป๊ะๆไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะไม่แม่นเหมือนกันนะแต่ว่าประมาณประมาณเนี้ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินะครับสิบห้า ฮิตคุณจะไม่โดนการโจมตีเลยนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดไปตีแบบกิลจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ในส่วนของผู้สังหารยมทูตนั่นแหละนะครับใช้ได้กับเผ่ายมทูตนะเพราะว่าพี่แกเป็นผู้สังหารยมทูตเนาะความแรงในการโจมตีระยะประชิดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเกมมี่ตีระยะประชิดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปตีกิ้วจะเปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งแต่ถ้าเกิดเอาไปตีกิวจะเปลี่ยนเป็นบวกสองนะครับตัวละครของเกมมี่ออกแบบมาช่วยตีกิวเป็นหลักในส่วนของ ability นะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในการตีกิวนะในภาพรวมของ ability ความลงความแรงมีครบแล้วที่น่าสนใจก็ตามที่บอกก็คือในเรื่องของการ buff นะอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงว่า ประสิทธิภาพในการ buff มันจะเทียบเท่ากับตัวละครก่อนหน้านี้หรือเปล่านะที่แบบเป็น skill สองนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเทียบเท่านะคิดว่าน่าจะนะครับเพราะว่าเขามีเพิ่มประสิทธิภาพมาด้วยนะครับแล้วก็ยืดระยะเวลาเสริมอันนี้น่าสนใจมากว่าจะวน boost ทันหรือเปล่าการ boost เนี่ยประสิทธิภาพในการ boost เนี่ยมันจะ boost เท่าปกติหรือเปล่าถ้าเกิดเท่าปกติบอกเลยตัวนี้วน boost สนุกสนุกเลยนะครับถ้าเกิดได้ buff skill สามเนี่ยก็แรงขึ้นไปอีกนะแล้วก็ไม่ต้องใส่ลิงก์ลด cooldown นะตัดปัญหาเรื่อง ต้องตัด damage ออกและให้วน boost ทันนะตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay เกมมี่กันว่าภาพรวม gameplay จะดูดีมากน้อยขนาดไหนนะเพราะว่าภาพรวม ability ต่างๆเนี่ยถือว่าดูดีระดับหนึ่งแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกตินะครับการโจมตีปกติเนี่ยเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะอันนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยชอบแอนิเมชันการโจมตีปกติของเกรมี่เท่าไหร่นะครับมันดูไม่กว้างแต่จริงๆมันกว้างนะมันได้เพิ่มความกว้างมาแต่ว่า มันดูไม่รุนแรงเลยอ่ะมันเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันของขวัญตก <laughs> มันเหมือนมันขาดน้ำหนักอ่ะเออมันดูแบบไม่สะใจนะครับอืมแต่ว่าความแรงมันอยู่ที่ ability นะไม่ได้อยู่ที่ animation นะครับ skill หนึ่งเห็นไหมเป็น skill buff นะครับแล้วก็ cooldown ยี่สิบ วิเท่านั้นนะก็ต้องไปรอลุ้นกันว่ามันจะอยู่นานหรือเปล่าถ้าเกิดอยู่เท่าปกติ ยี่สิบ วิเนี่ยวนได้ชิวๆ skill สองเป็นการรวบมอนด้วยอันนี้ดีเลยนะครับรวบมอนแบบนี้คุณสามารถตีมอนฟรีในจังหวะที่รวบได้นะเนี่ยคุณตีฟรีได้เลยนะได้รวบมอนแล้วก็ตีฟรีไปนะครับ และก็ในส่วนของ skill สามโจมตีทั้งจอพร้อมกับ buff ที่พิเศษกว่าเดิมนะครับมันเป็น buff ที่เพิ่มค่าพลังต่างๆได้เยอะกว่าเดิมนะค่าพลังโจมตีค่าป้องกันแล้วก็ค่า cri เนี่ยได้เยอะกว่าเดิม เนาะก็ buff ถึงสอง skill น่าสนใจมากแล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับแอนิเมชันแจกของขวัญหน่อยเป็นซันต้า โอ้โห มันแค่เปลี่ยนอุกกาบาตเป็นของขวัญ <laughs> เออก็สวยดีนะสำหรับแอนิเมชันนะครับ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับกับน้องรีทอตโต้นะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเรียกเป็นทอเรตโต้ตลอดเลย <laughs> นะนึกว่าต้องตัดหัวล้านซะแล้วนะครับก็ชื่อน้องจำยากนิดหนึ่งนะริทอตโต้นะบางทีผมอาจจะเรียกเป็นรีลอตโต้บ้างก็ต้องขออภัยนะบางทีแบบจำชื่อผิดนะต้องขออภัยด้วยนะครับตัวของริทอตโต้เนี่ยเนี่ยลิ้นพันอีกแล้วตัวของริทอตโต้เนี่ยจะเป็นเผ่าควินซี่ชตาลิเตอร์สีเขียวนะสาย skill นะครับค่า เอส พี อยู่ที่เก้าร้อยสิบเจ็ดหน่วยที่เลเวลสองร้อยก็ถือว่าสูงเลยนะและนอกจากนี้ตัวของน้องเนี่ยยังเป็นผู้สังหารชตาลิเตอร์แบบ plus อีกด้วยนะสามารถตีชตาลิเตอร์ได้รุนแรงกว่าปกตินะครับในส่วนของท่าไม้ตายนะทำให้ศัตรูเนี่ยติดแผลฉกรรจ์แล้วก็ลุกกินได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะตัวละครที่โดนการโจมตีท่าไม้ตายของน้องเนี่ยติดทั้งแผลฉกรรจ์แล้วก็ลุกกินนะขออภัยบางจังหวะลิ้นพันนะครับและในส่วนของ อี เอ็กซ์ Move ที่น้องได้รับนะครับจะเป็นในส่วนของจะเป็นการโจมตีนะโจมตีแบบกว้างๆนะรอบตัวนะครับแล้วก็แจก barrier ให้ตัวเองกับเพื่อนห้าหน่วยด้วยกันนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของลิงก์ที่น้องได้รับนะครับก็จะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดลุกกินอยู่เนี่ย damage รุนแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นลิงก์เฉพาะทางแต่ว่าลิงก์นี้เนี่ยใช้กับตัวน้องได้ดีแล้วก็ใช้กับบางตัวละครได้ยกตัวอย่างเช่นเกมมี่ฉลองครบรอบเก้าปีนะครับเกมมี่สีเขียวเนี่ยอ่าลิงก์นี้สามารถใช้กับเกมมี่ได้เพราะเกมมี่เนี่ยมันทำให้ศัตรูติดอ่าลุกกินได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ใส่อันนี้ไปตอบโจทย์เหมือนกันนะครับและในส่วนของ skill passive ที่ตัวของน้องรีทอโต้ได้รับนะครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งเพิ่ม ระยะหลบฉุกเฉินด้วยนะก็เสริมความพลิ้วเข้าไปเลยตัวนี้มีความคล่องมือแน่นอนนะครับและตัวของรีทอโต้เนี่ยไม่ติดอ่อนแรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปยืนแช่บ่ออ่อนแรงได้นะครับและในส่วนของ ability ที่ตัวของรีทอโต้ได้รับนะครับความกว้างของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะความแรงถ้าไม่ตายเนี่ยแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้นสองวินาทีพร้อมกับ เผ่าควินซี่เมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่สถานะอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นลุกกินหรือว่าแผลฉกรรจ์นะติดอะไรก็ได้ควินซี่พวกนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้เลยกำหนดแค่เผ่าแต่ไม่กำหนดสีก็ถือว่าเป็น ability support ที่ดูดีเลยใช้ได้ทั้งตัวเองแล้วก็ใช้ได้ทั้งเพื่อนๆนะขอแค่ตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติแล้วก็ต้องเป็นเผ่าควินซี่นะครับเพิ่มโอกาสให้ศัตรูที่เป็นเผ่าควินซี่เนี่ยติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับตัวของน้องเนี่ยเป็นผู้สังหารชตาลิเตอร์ก็จริงนะครับแต่ไอเผ่าชตาลิเตอร์เนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีติดเผ่าควินซี่มาอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาถึงเอาเป็นเผ่าควินซี่เพราะว่ามันใช้งานง่ายกว่านะครับเพราะถ้าเกิดคุณเอาแค่เผ่าชตาลิเตอร์เนี่ยเวลาคุณไปตีกิวบอสมันเป็นชตาลิเตอร์ก็จริงแต่ว่าลูกน้องเนี่ยมันเป็นควินซี่นะครับการที่เป็นเผ่าควินซี่เลยอันนี้ถือว่าดูดีมากนะครับลดค่าป้องกันของศัตรูอีกด้วยนะครับ ability นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณกดท่าไม้ตายและศัตรูโดนการโจมตีจากท่าไม้ตายของคุณนะครับถ้าเกิดศัตรูโดนการโจมตีจากท่าไม้ตายของคุณเนี่ยมันจะถูกลดค่าป้องกันเข้าไปหรือที่เราเรียกติดปากกันก็คือลดเกราะนั่นแหละนะครับ ตัวของน้องยังมีไม่สนใจการกราดและก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดอีกด้วยนะครับสามารถตีทะลุไปเลยนะครับแล้วก็เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งตีพวกเผ่าควินซี่ชตาเลเตอร์ยังไงก็ติดง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามี ability ช่วยทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มชตาเลเตอร์นะไม่ได้เพิ่มเผ่าควินซี่นะครับตัวของรีทอตโต้เนี่ยเป็นผู้สังหารชตาเลเตอร์นะครับแค่ ability ทำให้ควินซี่ติดง่ายขึ้นเพราะว่าชตาเลเตอร์มันติดเผ่าควินซี่อยู่แล้วนะเผื่อบางคนเข้าใจผิดกันนะครับความแรงของการโจมตีระยะประชิดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดตีกิวแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบิ้ล hit skill บวกสองตั้งต้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะเป็นบวกสามนะก็เป็นตัวละครที่มีความแรงและก็มี ability เสริมในด้านตีกิวเข้ามาด้วยนะถ้าเกิดถามผมว่ามันไม่มี ability ช่วยตีกิวเนี่ยมันก็พอตีกิวไหวนะครับเพราะว่าความลงความแรงเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าพอมี ability ช่วยตีกิวเนี่ยมันตอบโจทย์ง่ายกว่าเดิมนะตีกิวง่ายเลยนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่เอามาใช้ในเรื่องของการตีกิวชตาลิเตอร์ได้ดีนะเรียกได้ว่า top สุดเลยในณปัจจุบันนะครับสำหรับการเอาไปตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดนะดูดีกว่าอิจิโกะ ม่วงดาบคู่นะครับล่าสุดแน่นอนในเรื่องของการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดนะครับดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังติดปัญหาเรื่องตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดน้องรีทอโต้ตอบโจทย์นะสิ่งที่เสียดายก็คือไม่มีความแรง skill มาให้อีกแล้วนะหลังๆคือกักๆนะครับไม่ค่อยเห็นมีมาให้นะบางทีตัวละครท้ายเดือนก็ไม่มีมาให้บทตัวละครจะสุดก็สุดไปเลยบทตัวละครจะกักก็กักเหมือนเดิมนะอันนี้น่าเสียดายนิดหนึ่งนะล่าสุดอย่างอ่าสองเดือนที่แล้วป่ะ G-Cell นะเออไอ G-Cell นี่คือไม่มีกักเลยนะแต่ว่า ตัวละครพวกนี้นี่กักกันแบบเห็นๆ <laughs> เออน่าเสียดายเหมือนกันนะผมก็อยากให้มีในเรื่องของเพิ่มความแรงมาสักนิดนึงก็ดีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่มีมาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าภาพรวมตอนนี้ถามว่าดูดีอยู่ไหมก็ยังดูดีอยู่ยังคงเก่งอยู่นะสำหรับน้องรีทอตโต้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่าเนาะว่าภาพรวม gameplay ของรีทอตโต้เนี่ยมันจะ smooth ขนาดไหนมันจะได้ได้ลื่นมือเข้ามือขนาดไหนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ อี เอ็กซ์ Move ก่อนเลยนะ อี เอ็กซ์ Move เป็นแบบนี้นะขี่รองเท้าไป drift ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทำ damage พร้อมกับแจก barrier ให้เพื่อนๆแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับนี่เดี๋ยวดูใหม่ เห็นปะ แบบนี้เลย <laughs> มาดูในส่วนของการโจมตีปกติกันบ้างนะครับก็เอากระเช้าฟาดหน้า ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ถือกระเช้าอยู่หรือเปล่า นะ <laughs> ตีสี่ครั้งนะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับก็สาย skill ไม่ต้องสนใจการโจมตีปกติก็ได้นะครับ skill หนึ่งนะครับรวบระเบิดเนี่ยฟึบแล้วก็ตุ้มนะครับนี่ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะก็เป็น skill ที่เคลียร์ monster แบบกว้างๆได้ดีเลยนะครับและในส่วนของ skill ที่สอง อ่าโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆนะครับตุ้มแบบนี้เลย นี่ระเบิดเห็นปะ อ่านะไกลด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวดูจากตรงนี้นะครับระเบิดตุ้มตัวข้างหลังคุณเห็นปะ เนี่ยนอนแผ่แล้วเนี่ยตายกันไปแล้วนะครับอ่าก็มีความไกลด้วยในส่วนของ skill ที่สองนะครับ และในส่วนของ skill ที่สามทั้งจอนะครับภาพรวม gameplay ก็เล่นง่ายๆนะขายความกว้างนะครับสำหรับน้องริทอโต้นะก็โอเคมาเล่นง่ายดีเวลาคุณไปตีกิวอย่างเงี้ยเจอ monster แบบกระจายกระจายก็เก็บได้ค่อนข้างง่ายนะครับอ่ามาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ อืม แจกของขวัญแล้วก็ไปนั่งกินคุกกี้อ๋อน้องถือแก้วผมนึกว่าถือกระเช้า ใช่ไหมมันกระเช้าหรือแก้ววะ เอาเป็นว่าใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ สรุปภาพรวมตู้กาชาคริสต์มาสครึ่งหลังนี้นะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยถ้าเกิดถามผมว่าตู้นี้มัน mass กับใครบ้างมันตอบโจทย์กับผู้เล่นกลุ่มไหนบ้างนะต้องบอกเลยว่าตู้นี้เนี่ยทั้งสองตัวละครออกแบบมาช่วยตีกิวเป็นหลักช่วยตีกิวได้ดีนะอย่างรีทอตโต้เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีกิวชตาลิเตอร์เป็นหลักนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผู้สังหารชตาลิเตอร์ระยะประชิดเก่งๆมันหาค่อนข้างยากที่เห็นมีเข้าตาก็มีอิจิโกะดาบคู่สีม่วงกับมาสคูลินที่เป็นสายโจมตีปกติถ้าเกิดคุณขาดอิจิโกะไปเนี่ยรีทอตโต้มันสำคัญมากๆในการช่วยตีกิวแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจตีกิวคุณไม่ต้องสนใจน้องก็ได้ส่วนเกมมี่ก็เป็นตัวละครเฉพาะทางที่เฉพาะทางยิ่งกว่ารีทอตโต้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครตีกิวจ๋าๆเลยเพราะเป็นสายโจมตีปกตินะที่แจก boost ได้ถี่มากๆนะแจก boost ได้เยอะดีกว่าใช้คำว่าแจก boost ได้เยอะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบรายละเอียดว่าไอการวน boost ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะในเรื่องของการ buff ว่ามันระยะเวลาที่ buff อยู่เนี่ยมันอยู่ถึงยี่สิบวิหรือเปล่าถ้าอยู่ถึงยี่สิบวิจะดีมากๆอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันจะมีคำถามบ่อยๆว่าหลังๆตัวละครออกมาจากตัวตีกิวทำไมไม่ออกแบบอื่นบ้างต้องบอกก่อนว่าตีกิวมันคือคอนเทนต์ end game ครับมันคือคอนเทนต์ที่แบบ ระดับสูงในเกมนี้นะตีกิล Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้ ซึ่งรีทอตโต้เนี่ย มันไม่ได้แค่ตีกิลอย่างเดียว มันไปลงดันอื่นๆก็ได้นะ ถ้าเกิดผมบอกว่าตัวสาย skill มันตีกิลได้เนี่ย มันไปลงคอนเทนต์อื่นมันก็ได้ครับ เพราะว่าตัวมันแรงนะ เออ ตัวมันแรง ณ ปัจจุบันเนี่ยมันมีทางเลือกหลากหลายมาก ถ้าเกิดคุณจะหาตัวลงคอนเทนต์ทั่วไปปกติแบบลงทั่วไปนะ ลงดันทั่วไป ลงหอคอย ลง raid boss อะไรพวกเนี้ย ไอตัวละครพวกนี้มันทำได้อยู่แล้ว เพราะมันตีกิลไหว ดันพวกนั้นเนี่ยไม่ต้องตรงโบนัสยังไหวเลย เพราะว่าตัวละครพวกนี้มันแรง แต่ว่าตามที่บอกณปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวละครให้ เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ ถ้าเกิดคุณจะหาแค่ตัวละครเล่นเข้ามือเก่งๆ เอาไปผ่านดันทั่วไปสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ที่แบบยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ killer ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของหน้าที่เป็นหลักนะ ขอแค่ตัวละครเก่งๆที่มาแบกต่างๆ ผมแนะนำว่าคุณไปเปิดตู้หน่วยศูนย์ดีกว่า ไอ้ตู้นั้นมันจะมีนิมยะ ถ้าเกิดคุณได้นิมยะนะ อันนี้คือผมเปรียบเทียบแค่ตัวละครหลักหน้าตู้นะ อ่ะ ผมจำเนื้อในตู้มันไม่ได้ แต่ว่าผมขอเปรียบเทียบแค่ตัวละครหลัก ที่แบบเป็นตัวขายเลยนะครับ นิมยะมันจะเข้ามือกับผู้เล่นใหม่มากกว่า มันรัว skill ง่ายกว่า มันมี ability support ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นตัวละครที่รัว skill ง่ายๆ ภาพรวม gameplay คือดูดีด้วย ถ้าเกิดคุณจะเอาแค่ตัวละครที่แบบ มองในด้านที่แบบมันเคลียร์ อย่างเดียวนะ เอาไปเคลียร์ดันทั่วไป เอาไปตี raid boss เอาไปตีอะไรต่างๆนะครับ ไปนิมยะก็ได้นะครับ Limit Breaker Quest ตีกิลมันก็ได้เหมือนกัน แค่การตีกิล การลง Limit Breaker Quest เนื้อในมันแตกต่างกัน killer มันแตกต่างกัน สีแตกต่างกัน หน้าที่แตกต่างกันนะครับ หลังๆเนี่ยเวลาคนเขาจะเปิดตู้เขาจะมองในจุดนี้เป็นหลักว่า เฮ้ย หน้าที่ทำอะไร killer อะไร นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาเล่นตีทั่วไปเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า ณ ปัจจุบันตัวละครใหม่ๆ แทบทุกตัวมันไปผ่านพวกคอนเทนต์ทั่วไปได้หมด นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำการสรุปตู้กาชานะ เปิดไม่เปิดอยู่ที่คุณเลยการตัดสินใจของคุณสำคัญกว่าการตัดสินใจของผมนะครับเพชรของคุณคุณตัดสินใจกันได้เลย ถ้าไม่มั่นใจรอวันที่ ยี่สิบเจ็ด บังไคไลท์จะมีการเปิดเผย ตัวละครที่จะมาท้ายปี ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าทุกๆปีเนี่ยมันเก่งนะครับ แล้วยิ่งมีบังไคไลท์อีกผมค่อนข้างที่จะกล้ารับประกันว่ามันจะเก่งนะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะตามเก็บหนังสือการ์ตูน Bleach นะครับก็สามารถกดแสดงเพิ่มเติมใต้ล่างได้เลยนะก็สามารถเข้าไปช็อปกันได้เลยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ